วันนี้เราจะมาคุยกันถึงนิทานเรื่องหนึ่งที่เชื่อว่าหลายๆ คนต้องเคยได้ยินกันมาบ้างนะครับ นั่นก็คือต้นไม้ผู้ให้ครับผม คือเรื่องเนี้ยภายนอกอาจจะดูเหมือนเป็นนิทานเด็กธรรมดาธรรมดานะครับ แต่จริงๆ แล้วมันซ่อนความหมายที่ลึกซึ้งมากๆ เกี่ยวกับความรัก การให้แล้วก็การเสียสละ เอาละครับ เรามาค่อยๆ ไล่เรียงเรื่องราวนี้ไปพร้อม ๆ กันเลยดีกว่า เรื่องมันเริ่มต้นแบบคลาสสิกมาก ๆ เลยครับ ประโยคที่เราคุ้นเคยกันดี กาลครั้งหนึ่ง มีเด็กชายคนหนึ่ง แค่ประโยคเปิดง่าย ๆ แค่นี้แหละครับ ที่เป็นจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ที่ อืม ต้องบอกว่าพิเศษมากๆ ระหว่างเด็กชายคนนี้กับต้นไม้ต้นหนึ่ง โอเคครับ ใน part แรกของเรื่องเนี่ย เราจะย้อนกลับไปดูความสัมพันธ์ของทั้งคู่ในตอนเริ่มต้นกันก่อน เป็นช่วงเวลาที่มันสวยงามบริสุทธิ์มากๆเลยนะ เป็นความสุขแบบง่ายๆ ระหว่างเด็กคนหนึ่งกับต้นไม้ของเขา ซึ่งภาพตรงนี้แหละครับ ที่อยากให้จำไว้ดีๆเลย เพราะว่าเดี๋ยวมันจะค่อยๆ เปลี่ยนไป ลองนึกภาพตามนะครับ เด็กผู้ชายตัวเล็กๆ คนหนึ่งเนี่ยเขามาหาต้นไม้ทุกวันเลยนะ มาถึงก็ปีนป่ายกิ่งก้านของต้นไม้ หิวก็เด็ดแอปเปิลมากิน เหนื่อยก็มานอนหลับอยู่ใต้ร่มเงาของต้นไม้ มันเป็นความสุขที่เรียบง่ายมากๆ แล้วก็เป็นความสุขของทั้งสองฝ่ายเลยนะครับ คือต้นไม้เองก็รักเด็กชายคนนี้มาก แล้วต้นไม้ก็มีความสุข เป็นช่วงเวลาที่ต้องบอกว่า perfect มากๆเลย แต่ก็นั่นแหละครับ เวลาไม่เคยหยุดนิ่ง การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญครั้งแรกก็มาถึงจนได้ เด็กผู้ชายคนนั้นเขาโตขึ้นครับ พอโตขึ้นเขาก็มีโลกอีกใบที่ต้องออกไปเจอ ไปเรียนรู้ทำให้เขาไม่ได้กลับมาหาต้นไม้อีกเลย ทิ้งให้ต้นไม้ต้องอยู่คนเดียว แล้วก็รอคอยการกลับมาของเขา แล้ววันหนึ่ง เขาก็กลับมาจริง ๆ ครับ แต่การกลับมาครั้งนี้แหละ ที่ทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่มันเริ่มเปลี่ยนไป คือจากที่เคยเป็นเพื่อนเล่นกันเฉยๆเนี่ย มันกำลังจะกลายเป็นอะไรที่ซับซ้อนขึ้น เหมือนเป็น การแลกเปลี่ยนที่มีฝ่ายหนึ่งคอยขอ และอีกฝ่ายก็คอยให้ตลอดเวลา เนี่ยแหละครับ คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญเลย จุดที่น่าสนใจมากในตอนนี้เลยก็คือ เราจะเห็นความแตกต่างที่ชัดเจนมากๆเลยครับ คือฝั่งต้นไม้เนี่ยก็ยังเหมือนเดิมเลยนะ ยังชวนให้มาเล่นมาปีนป่ายมามีความสุขแบบง่าย ๆ เหมือนตอนเด็กๆ แต่เด็กชายสิครับ เขาไม่ได้ต้องการแบบนั้นแล้ว ความต้องการของเขามันซับซ้อนขึ้นเยอะ เขาอยากได้ของ เขาอยากมีเงิน และแล้วคำขอแรกก็ออกมาจากปากของเขาครับ ผมอยากได้เงิน โอ้โห ประโยคนี้แหละครับ คือจุดเปลี่ยนเลยจริง ๆ ที่เด็กชายคนนั้นเริ่มมองต้นไม้เป็นเหมือน ทรัพยากรบางอย่าง ไม่ใช่เพื่อนเล่นอีกต่อไปแล้ว แล้วต้นไม้ตอบว่ายังไงรู้ไหมครับ คำตอบของต้นไม้นี่คือ เรียบง่ายมาก แต่ก็เสียสละมากๆ เช่นกัน ไม่มีการลังเลเลยสักนิดเดียวครับ ต้นไม้บอกว่า งั้นก็เอาแอปเปิลของฉันไปขายสิ เธอจะได้มีเงิน คือยอมสละส่วนหนึ่งของตัวเองไปทันทีเลย ขอแค่ให้เด็กคนนั้นมีความสุข นี่คือการให้ครั้งแรกที่ต้องแลกมากับการสูญเสียของตัวเอง แล้วก็เป็นอย่างนั้นจริง ๆ ครับ เด็กชายเก็บแอปเปิลไปจนเกลี้ยงต้นเลย แล้วก็หายไปอีก นานมาก แล้วเรื่องก็เล่าด้วยประโยคเดิมอีกครั้ง ประโยคที่สำคัญมากๆ แล้วต้นไม้ก็มีความสุข เห็นไหมครับ แม้ว่าจะต้องเสียสละนะ แต่แค่เห็นเด็กชายมีความสุข ต้นไม้ก็มีความสุขแล้ว เวลาก็ผ่านไปอีกนานเลยครับ หลายปีเลยทีเดียว จากเด็กชายก็กลายเป็นชายหนุ่มเต็มตัว และแน่นอนครับ เขากำลังจะกลับมา กลับมาอีกครั้ง พร้อมกับความต้องการใหม่ที่มันใหญ่ขึ้นกว่าเดิมมาก และนั่นก็หมายความว่าการเสียสละของต้นไม้ก็จะยิ่งใหญ่ขึ้นตามไปด้วย มาถึงช่วงชีวิตต่อไปของชายคนนี้กันบ้างนะครับ แน่นอนว่าพอโตขึ้น ความต้องการของเขา มันก็เปลี่ยนไปอีกแล้ว มันใหญ่ขึ้นกว่าเดิม และของขวัญที่เขาจะมาขอจากต้นไม้ในครั้งนี้ ก็ต้องใหญ่ขึ้นตามไปด้วยเหมือนกัน รอบนี้เขาไม่ได้อยากได้เงินแล้วนะครับ ไม่ได้อยากได้ของเล่นแล้ว แต่สิ่งที่เขาต้องการคือ บ้านครับ คือมันเป็นความต้องการที่ใหญ่ขึ้นมากนะ เป็นเรื่องของความมั่นคงในชีวิตแล้ว การสร้างครอบครัว การสร้างอนาคต การเสียสละครั้งนี้ต้องบอกว่ามันหนักกว่าครั้งก่อนเยอะเลยนะครับ เพราะต้นไม้เสนอกิ่งก้านของตัวเองทั้งหมดเลย ซึ่งมันก็เหมือนกับแขนขาของต้นไม้นั่นแหละครับ เพื่อให้ชายหนุ่มเอาไปสร้างบ้าน คือมันเป็นการให้ที่เปลี่ยนแปลงรูปลักษณ์ภายนอกของต้นไม้ไปตลอดกาลเลย แล้วเวลาก็ผ่านไปอีกครั้ง ครั้งนี้นานมากจริง ๆ ครับ จนมาถึงการพบกันครั้งสุดท้าย ซึ่งบรรยากาศมันก็จะเงียบๆหน่อย เศร้าๆหน่อย น่าใจหายเหมือนกันนะครับ เพราะว่าทั้งคู่เนี่ยเปลี่ยนไปมากจริง ๆ เปลี่ยนไปตามกาลเวลาจนแทบไม่เหลือเขาเดิมเลย สิ่งที่เหลืออยู่ของต้นไม้ในตอนนี้ก็คือภาพที่เราเห็นนี่แหละครับ เหลือแค่ตอไม้สั้นๆ เท่านั้น คือก่อนหน้านี้เนี่ย ชายคนนั้นเขากลับมาขอลำต้นไปทำเรืออีกนะครับ เท่ากับว่าตอนนี้ต้นไม้ได้ให้ไปหมดแล้วจริง ๆ ทั้งแอปเปิลทั้งกิ่งก้าน แล้วก็ลำต้น นี่คือภาพของการให้จนไม่เหลืออะไรแล้วจริง ๆ ไม่เหลือเป็นต้นไม้ใหญ่อีกต่อไป แล้วคำพูดของต้นไม้ในตอนนี้มันเศร้ามากเลยนะครับ แต่ลองฟังดีๆนะครับ ความเศร้าของต้นไม้เนี่ยไม่ใช่เพราะเสียทุกอย่างไปนะ แต่เศร้าเพราะคิดว่าตัวเองไม่มีอะไรจะให้ได้อีกแล้ว คือเสียใจที่ไม่สามารถให้ได้อีกต่อไป โห จุดนี้สะเทือนใจมากจริง ๆ ครับ แต่แล้วมันก็มาถึงบทสรุปที่ผมว่ามันสมบูรณ์แบบมากๆเลยนะ คือในบั้นปลายชีวิตเนี่ย ความต้องการของชายชรา มันกลับมาเรียบง่ายเหมือนเดิมอีกครั้งครับ เขาบอกว่าเขาไม่ต้องการอะไรมากแล้ว ขอแค่ที่เงียบๆไว้นั่งพัก ซึ่งมันก็คือสิ่งเดียวพอดีเป๊ะ ที่ตอไม้ยังมอบให้ได้ เหมือนเรื่องราวมันวนกลับมาที่จุดเริ่มต้นอีกครั้งเลยนะครับ เอาละครับ ทีนี้พอเราได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดไปแล้ว เราลองมาถอดบทเรียนกันหน่อยดีกว่า ว่าจริง ๆ แล้วนิทานเรื่องนี้เขาอยากจะบอกอะไรกับเรากันแน่ ถ้าให้สรุปการให้ของต้นไม้ตลอดทั้งชีวิตเนี่ยนะครับ มันแบ่งเป็น สี่ ครั้งใหญ่ ๆ ได้เลย หนึ่ง คือตอนเด็กๆ ก็ให้ร่มเงาให้ที่เล่น สอง คือพอโตมาหน่อย ก็ให้แอปเปิลเอาไปขายเป็นเงิน สาม คือตอนเป็นผู้ใหญ่ก็ให้กิ่งก้านไปสร้างบ้าน และสุดท้ายเลย สี่ คือให้ตอไม้ของตัวเองเป็นที่พักพิงในตอนแก่ จะเห็นว่ามันคือการเสียสละที่ค่อยๆ มากขึ้น มากขึ้นเรื่อยๆ ตามช่วงชีวิตของเด็กชายคนนั้นเลยครับ ทีนี้ถ้าเราลองเอาความสัมพันธ์นี้มาพลอตเป็นกราฟดูนะครับ เราจะเห็นภาพชัดเลย แกนหนึ่งคือความต้องการของเด็กชาย ซึ่งมันจะพุ่งสูงขึ้นเรื่อยๆ เลย ซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ ตลอดชีวิตของเขา แต่อีกแกนหนึ่งคือการให้ของต้นไม้ กราฟนี้จะนิ่งมากครับ คือมันคงที่สม่ำเสมอ แล้วก็ให้แบบไม่มีเงื่อนไขเลย ไม่ว่าเด็กชายจะกลับมาขออะไร ต้นไม้ก็พร้อมให้เสมอ สุดท้ายนี้ก็เลยอยากจะทิ้งคำถามชวนคิดเอาไว้สักหน่อยครับว่าสำหรับทุกคนแล้ว ต้นไม้ผู้ให้เนี่ย มันเป็นเรื่องราวของความรักที่ยิ่งใหญ่ ที่ไม่มีเงื่อนไข เป็นการเสียสละที่สวยงาม หรือจริง ๆ แล้วมันคือคำเตือนกันแน่คำเตือนเกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่ไม่สมดุล ที่มีแต่ฝ่ายหนึ่งคอยรับ กับอีกฝ่ายที่คอยให้ ให้จนตัวเองไม่เหลืออะไรเลย ซึ่งคำตอบนี้ก็คงแล้วแต่มุมมองของแต่ละคนแล้วล่ะครับ